อันนี้ผู้นำสิมาผ้าฟ้อนค่ะว่ามอบรางวัลแต่ว่าสิฟ้อน ย่านได้มอบรางวัลนะ <laughs> ค่ะ เรียบร้อยไปเฮ้าเอาเชิญได้ล่ะ ผู้นำพอยี่จำหลายมาแม่หรือเจ้าทำมอบรางวัล เอาเป็นครูเป็นครูได้เลยค่ะเด้อได้ยินเสียงเก้งแล้วเขาเข่ามาเป็นครูเลย อ่า ไปโค้งเอา นางรับอันนี้คือลำวงสามัคคีอะลำวงสามัคคีบ้านโคกสูงคนสามัคคีกัน เพิ่นว่าย่างเพิ่นก็ว่าน้ำกันเอาผู้ใดเพิ่นก็เอาน้ำกันเด้นายก เพิ่นว่าผู้ใดดีก็เอาผู้นั้นล่ะเพิ่นว่าค่ะ
ฮัลโหล ไอ้ผู้นำไอ้ผู้ใหญ่สวยสูงดำอยู่ทางไหนครับ คือขาดขาดผู้นำผู้หนึ่งนะครับตอนนี้สอบต ทั้งสองท่านก็มาแล้วนะครับอยากให้ผู้นำมาแสดงร่วมกับชาวบ้านโคสูงของเขาเลยครับขอกราบเรียนเชิญครับ เราลอยผู้ใหญ่สวยอยู่ทางไหนเนาะผู้ใหญ่สวย ผู้ใหญ่บ้านนุ่มรูปรอไหม ตอนนี้อยู่ตรงไหนเนาะหันใครในยินเสียงแล้วอ่ะ ขอเชิญเลยครับเพราะว่าต้องทำเวลาหน่อยครับต้องให้เวลาทั้งบ้านเรือนเพิ่นก็สิแสดงของเฮานะครับเนาะ อันเฮามาแสดงกันคือเฮาร่วมไม้ร่วมมือสามัคคีกันครับความสามัคคีเฮานี่เกิดขึ้นได้ครับความเพียงเฮียหนากัน เออบ้านของสูงของเฮานี่ก็เป็นบ้าน ไอ้ใหญ่อันดับที่สองรองลงมาของบ้านโนนแต่ครับคุณพ่อกับนั่น ไอ้สุพินโยไล่เป็นผู้นำตำบลโนนธาตุของเฮาครับเออก็ กราบเรียนเชิญพ่อ ไอ้คุณพ่อ ไอ้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านรองท่านทั้งสองท่านและท่านท่านประธานสภาและก็ท่านปลัดผู้ที่นำ ไอ้ว่างานวันนี้เกิดขึ้นได้กับร่วมไม้ร่วมมือของตำบลโนนธาตุครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำของเราครับเป็นนิสัยสัตว์ที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นครับวันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกตำบลโนนธาตุของเรามีความสุขรื่นเริงกันกับพ่อมือนี้ขอให้ตบมือกับท่านนายกสันกัมมนาวราวัฒน์ครับนายกของใจของประชาชนของเราครับ ครับ ท่าน ผู้นำหมู่บ้านของเราก็มาแล้วครับผู้ใหญ่สวยสูงดำครับ ทั้ง